ระหว่างเดินกลับบ้านตอนดึก ผมเจอลุงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน เขายิ้มแปลกๆแล้วบอกว่า พ่อหนุ่มไปหาที่นั่งคุยกันหน่อยไหม ไม่รู้เพราะอะไร ผมถึงเดินตามเขาไป เขาพาผมเข้าตึกสำนักงานเก่ามืดสนิท หน้าทางเข้าเต็มด้วยสัญลักษณ์ประหลาดที่วาดด้วยคราบแดง พอเข้าไปในโถง ผมเห็นร่างผอมซีดในชุดขาวเก่าๆ ยืนหันหลังอยู่หน้าลิฟต์ หัวโล้นจนเห็นกระดูกไหล่นูน แต่พอเดินเข้าใกล้ มันหายเข้าไปในความมืดเหมือนไม่เคยมีอยู่ ผมเดินต่อผ่านทางเดินปูพรม ปลายโถงมีเงาคลานสี่ขา คอหักเอียงเกือบกลับหลัง คลานช้าๆ หายเข้าไปใต้ประตูห้องประชุม ในห้องประชุม โต๊ะถูกยกออกหมด เหลือแต่เทียนเรียงเป็นวงพิธี ตรงกลางมีพวกชุดขาวนั่งก้มหน้าเป็นสิบ นั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น พอผมจะถอยออก ประตูห้องเก็บของข้างๆ เปิดเอง ข้างในเต็มไปด้วยร่างพันผ้าขาว วางซ้อนกันหลายชั้น ทุกหัวค่อยๆเงยขึ้นมาช้าๆ พร้อมกัน ผมตกใจรีบวิ่งลงบันไดไฟหนี แต่บนชั้นล่างมีร่างหนึ่งเกาะราวอยู่ นิ้วยาวเกินมนุษย์ หัวบิดเกือบร้อยแปดสิบองศา มองผมด้วยตาขุ่นเหลือง สุดทางเป็นโถงใหญ่ของตึก ประตูทุกบานเปิดออกพร้อมกัน พวกมันในชุดขาวเดินออกมาทีละร่าง ทีละร่าง เต็มไปหมดทั้งชั้น ลุงคนเดิมยืนอยู่หน้าแถว เขายิ้มแล้วพูดเบาๆว่า เครื่องบูชายัญมาแล้ว จากนั้นพวกชุดขาวทั้งหมดเงยหน้าหันมาพร้อมกัน และเริ่มเดินเข้ามาหาผมแบบไร้เสียง
เรื่องหลอนจากลุง